เอออุ้ยวายสี่ตัวว่ะจังหวะนี้หมาดิครับอุ้ยสี่ร้อยสามสิบสองเอาเรื่องหมาอีกครับจังหวะนี้ต่อไหมเพื่อนหมาสวยครับ อ้าวยังไง free spin อยู่ข้างบน จะต่อไหมลงเปล่าเฮ้ยแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับแตกใน ไอ้เชี่ยแตกในด้วย เฮ้ย โอ้โหยาวๆไป ยาวๆไปเมกาไป เมกาไป
เฮ้ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาด เข้าใจไหมฝากไว้คิด มันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
อ่ากาขอสวัสดีผู้แสบผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่เอวแข็งเอวอ่อนไม่ห่างนางไม้รวมไปถึงกระเทยพร้อมทอมนำนะวันนี้กาเหมือนเดิมนะกาคือเก้าบบิดังมาพบกับช่องตะวันเอฟเจศูนย์ศูนย์เจ็ดนะกาเป็นบุคคลที่หน้าตาดีเอวดีค้างดีดังดีปากดีนะเออเสียอย่างเดียวนะสติบ่ค่อยดีนะเออ บ้าบ้าบอนะครับโอเค โอ้สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมของมาจองเวสองนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ยหลังจากรอบนั้นนะครับถ้าทุกคนจำได้นะครับผมเล่นเล่นเทคนิค auto speed ไปนะครับก็เบิร์ดดากนะเออสำหรับในวันนี้ก็จะมาย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับเทคนิคนี้โอเคก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะถ้าเกิดใช่อย่าลืมกดแชร์กับผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอ้ยสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ เอ่อมาอยู่ในช่วงเวลาของโบนัสไทม์เองนะครับเออเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับแห่งการเล่นเกมนะเออมาดูกันในกลุ่มเลยดีกว่านะครับโอเค โอ้ย มา โอเคก็ดูกันตามนี้นะครับโอ้โหกลุ่มเจ็ดของเรานะครับโอ้โห สาวทำเย็ดเคสามพันแปดว่ะทุกคนเอาเรื่องโอ้โหในวันนี้ก็มีคุณแตงกวาของเรานะครับ เอ เอ็น จี Space นะเนี่ยเออ ก็แจ้งเกมเข้ามาโอ้โหน่าเยอะนะในวันนี้แจ้งเข้ามาหกเกมนะครับตามนี้เลยนะครับโอเคก็ดูกันตามนี้นะโอ้โหเลือกเล่นได้หลายเกมนะครับทุกคนโอ้ยมีคนแตกอยู่นะครับสาวถ้ำนะเออมาจองเวหนึ่งนะครับทุกคนดูตามนี้โอ้ยก็แตกเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิ โอเค ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์ของเรานะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผมได้ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะกลุ่มโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มแนะนำเกมแตกดีนะครับคุณผู้ชมจะเพิ่มโอกาสให้เกมนั้นได้แตกดีขึ้นนะครับตามเวลาที่เราแจ้งไปนะจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่เกมจะแตกนะครับแล้วก็ อ่ามีหวังนะมีหวังได้มากขึ้นนะครับโอเคก็ตามนี้เลยทุกคนกลุ่มของเราก็สามารถพูดคุยกันได้ด้วยนี่ครับเออเกมวัวก็มีแตกนะดูดิ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่เหงาๆนะเออมาโอเคสำหรับในวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าพี่น้องโอเคจัดไปลุยอ่ะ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 
A few moments later.
อ่ะโอเคมาคุณผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราก็พกทุนมาที่เก้าสิบบาทนะครับเราจะมาย้ำเทคนิคเดิมนะสำหรับในวันนี้นี่ครับ auto speed นั่นเองมาเปิดแล้วก็จัดไปสิบ auto ลุยครับทุกคนอุ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเหอะเฮ้ย เข้าเฉยทุกคน ไอ้เหี้ยทีเดียว ไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนโอ้โหเกินแม่งโคตรฟลุกเลย เย็ดเข้ ไม่น่าเชื่อโอเคมา ขอให้มันอยากเกลือก็พอนะครับโอ้โหถ้าเกิดมันเข้าแบบนี้เนี่ยผมกลัวมันเกลือมากเลยนะ โอเค มันต้องเอาคืนให้ได้นะครับสำหรับในวันนี้โอ้โหรอบที่แล้วนี่แม่งเล่นผมไปเยอะนะอ่าอืมยี่สิบสองบาทต่อสวยโอเคได้อยู่ ต่อไหมโอ้โหไม่ให้ว่ะ ชิบหายเหลือห้า free spin จังไดล่ะโอ้โหไม่จ่ายด้วยโอ้โหอย่าบอกนะว่าเกลือโอเคได้อยู่ วาย สอง เออโอเค สิบหกบาทจ่ายเล็กจ่ายน้อยโอ้ยสองร้อยสิบหกเยอะอยู่มาอ้าวไอ้เหี้ยวายสามไม่จ่าย โอเคได้อยู่นะครับอืม มันต้องแบบนี้ดิครับเอ้ยมันต้องเอาให้สุด ย้ำเทคนิคเดิมเนี่ยเออนะ <laughs> โอ้โหยังไงเอออุ้ยวายสี่ตัวว่ะจังหวะนี้หมาดิครับอุ้ยสี่ร้อยสามสิบสองเอาเรื่องหมาอีกครับจังหวะนี้ต่อไหมเพื่อนหมาสวยครับ อ้าวยังไง free spin อยู่ข้างบน จะต่อไหมลงเปล่าเฮ้ยแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับแตกใน ไอ้เชี่ยแตกในด้วย เฮ้ย โอ้โหยาวๆไป ยาวๆไปเมกาไป เมกาไป โอ้โหสุดยอด แบบนี้ก็สวยดิครับเอ้ยบวกเพิ่มอีกสิบ free spin ว้าวดิยัดเค โอ้โหเอาเรื่องจัดว่าในเรื่องอ่าในช่วงเวลาวันไทม์นะทุกคนในวันนี้ อืม ยังไงผมก็ต้องเอาคืนให้ได้ในวันนี้ผมจะ save save ตัวกันแล้วกันนะผมจะไม่พยายามหัวร้อนเหมือนคลิปที่แล้วนะครับทุกคน เออหัวร้อนนี่แม่งแบบ ไปไวมากเลยครับ <laughs> เพิ่ม bet เยอะเกินไปนะไม่ไหวนะเออนั่นแหละ อ้าวไอ้เหี้ยแตกในนะเว้ยเนี่ยมึงไม่คิดจะจ่ายกูแบบว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะหน่อยเหรอ โอ้ยเหลือห้า free spin จังได โอ้โหเย้หกบาทจ่ายเล็กจ่ายน้อยโอ้ยแตกในนะเว้ยเฮ้ยเพื่อน ขอหน่อยดิโอ้โห อุตส่าห์ให้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ แม่ง โอ้ยผมแม่งไม่เคยเล่นได้ขนาดนี้เลยนะทุกคนแบบกดทีเดียวแม่งได้โอเคจบไปครับมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทครับทุกคนเออสุดยอดบล่าเออนี่ละมาลุยกันต่ออีกยาวครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาพันกว่าบาทแล้วนะทุกคน พยายาม save ก็แล้วกันนะครับ save bet ไว้ โอเค มาอืมหมดครับ auto หมดแล้วโอ้โห มาปิดแล้วก็กดธรรมดาไปนะครับ อืม มันต้องได้แล้วในวันนี้นี่ โอ้มาสวยงามครับ วาย สองจังได โอเคได้อยู่สามสิบสามบาทไป เออสิบบาทหาเมื่อยนั่นละ ไม่ค่อยจะแตกเยอะนะครับทุกคน โอเคมาเปิดแล้วก็เพิ่ม bet ไปโอเคจัดไปอีกสิบ auto ครับลุย bet สามสิบทุกคนอืมมันต้องเอาให้สุดละ หมาดิเออเจ็ดสิบสองต่อไหมโอ้ย มาอืม ถ้าเกิดใครอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้นะทุกคนสำหรับการเล่น auto speed นะเออ <laughs> ผมว่าทุกคนแม่งเคยเล่นมา กันก่อนแล้วแหละนะครับผมก็เล่นนานแล้วนะก็เอากลับมาใช้อีกรอบนะครับโอเคมารอบนี้สามสิบ auto ไป มา เออสามสิบ auto นี่มันต้องมีสักครั้งเลยว่าที่ต้องเข้า free spin นี่ จะมาหรือเปล่า ผมว่ามันต้องได้แหละ เป็นไปได้หรือเปล่า เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เท่ากับ เท่าไหร่คอยกับบะฮูคือกันเด้คุณพี่น้องเออ <laughs> มึงซิเว้าหาสิแตกยังวะ คุณผู้ชมบอกนะ เออก็มีหลายคนมากนะครับบอกให้ผมแบบว่า จัดกิจกรรมหน่อยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรให้ทุกคนดีนะเออเว้ย ก็ขอเวลาผมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนอ่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆผมก็อาจจะอ่า อ่าทำการแจกของรางวัลก็เป็นไปได้นะครับทุกคนนะเออ โอเคมาลด bet นะครับโอ้ย โอ้ยเอาสัก ยี่สิบฟิเอ่อยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบ free spin ดิสัตว์ bet ยี่สิบบาทเออนั่นละมาสิบ auto ไปโอ้ยเนาะว่าวหลายเว้ยว่าวพิษว่าวถึกโอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยมา เออไป เปลี่ยนเป็น bet ยี่สิบบ้างนะครับ bet ยี่สิบนี่คือเป็น bet เก่าแบบสมัยเมื่อก่อนเลยนะทุกคนเออเมื่อก่อนนี่คือแบบว่า ตอนที่มันยังไม่ปรับ bet นะ เราสามารถที่จะ ขึ้น bet โดยไม่ต้องกดเข้าไปใน bet นะครับเอองงไปเดงงเดกดเข้าไปใน bet <laughs> โอ้โหมาโอ้ย ผมว่า free spin รอบต่อไปเนี่ยที่มันจะให้ผมว่ามีโอกาส เอ่อ ได้ยากนะทุกคนเพราะว่า มันให้เราต้นเกมไวไปนะครับ เออโอเคร้อยแปดสิบสวยครับ อืมโอ้โหเชี่ยเหลือสามร้อยกว่าบาทแล้วทุกคนจากพันกว่าบาทโอ้โหบักปอบเอ้ยแม่งดูดชิบหาย โอ้โหมาเออนั่นละ วายโอเคสวยได้อยู่ยี่สิบห้าไป โอ้ยแม่ง scatter ให้เราแค่ทีละสามเอสองตัวว่ะทุกคน แปดสิบแปดบาทต่อไหมโอ้โหไม่มีตัวหนังสือจีนแดงโอ้ย โอเคจัดไปครับรอบนี้สามสิบ auto ลุยเลยอืม มา โอเคได้อยู่สองร้อยสวยงามอืมมันต้องยังสั้นละ เอ้ยขึ้นมา เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับเออตีกำไรกลับขึ้นมานะโอเค ตืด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  เราก็จัดกันในช่วงเย็นๆนะครับสำหรับในวันนี้นะโอ้โหเฮียวายแม่งไม่จ่ายว่า โอ้ยไปเด้ โอ้โห ชิบหายเนี่ยจะจะเกลือเป็นรอบที่สองหรือเปล่าวะนี่โอ้ยอย่าซ้ำประวัติซ้ำรอยเด้อบ่เอาเด้อโอ้ย เนาะ มา ตึ๊ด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  ยังไงเออโอเคได้อยู่หกสิบสอง โอ้โหยังไม่มีตัวห้าจุด เกิดห้าจุดลงนี้ได้เยอะนะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวอีกแปดเจ็ด โอเค โอ้โหสั่นนานแท้ คนในกลุ่มก็มีคนแตกอยู่นะทุกคน เออ สำหรับมาจองเวสวงนี่ครับนะ เออไอ้เนาะวันก่อนเราก็เพิ่งเล่นมาจองเวหนึ่งไปนะครับทุกคนมาเปิดไว้ปิดแป๊บนึง แป๊บนี่ครับโอเค กดธรรมดาบ้างนะ โอเค โอ้แม่งเอ้ยไม่จ่ายแล้วว่า โอ้โหเหลือห้าร้อยกว่าบาทว่าโอ้ดูดเว้ยมารอบนี้โอเคจัดไปอีกสามสิบรอบครับมันต้องได้ดิว่า scatter แม่งตั้งสามสิบรอบนี่คือ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้เนี่ยอืม มามามาดิเออ โอ้แปดบาทมันก็จ่ายน้อยเกินลูกพี่เอ้ย โอเค อือหือชิบหายแล้วเหลือสามร้อยแล้วทุกคนโอ้ยสิเกือบบอนี่โอ้ยกูสิไปรอดบ่เนาะ โอ้น่ากลัวมากนะมาย้ำเทคนิคเดิมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับทุกคน รอบที่แล้วก็โอ้โหโลภมากนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับก็สามารถกลับไปดูได้นี่ครับคลิป ที่ผมนั้นค่อนข้างที่จะ หัวร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับเออ <laughs> โอเค โอ้โหเฮียอยู่ข้างบน scatter โอ้ยบักปอบเอ้ยไม่ลง โอ้ทุกคน ไปไปได้โอเคหนึ่งขีดร้อยสี่สี่ได้อยู่มา สามบาทต่อเออนั่นละยาวๆไปดิ สวยครับร้อยเจ็ดห้าอีกไหมโอ้ย โอเค จัดไปอีกสามสิบครับยาวๆ auto ยาวๆไป เออ มา อือหือ อือหือไม่จ่ายชิบหายโอเคได้ ได้อยู่ นั่นละ โอ้โห สี่แถวไป เหลียงเป้ก็มาเออไอเหลียงเป้ อืมเหลียงเป้แล้วโอ้โหยี่สิบบาทโอ้ยเหลือสองร้อยแล้วขำเอ้ย ไอ้แค่กูจะเกลือมาเนี่ยเหี้ย โอ้ยอย่าเนอะอย่าเนอะโอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย กูไม่อยากจะซ้ำประวัติเดิมอีกเวน มาเลยเด้อขอละโอเค หกสิบบาทไปเออนั่นละยาวไปยาวไปเพื่อนโอเคสวย อีกไหมเออนั่นละนั่นละยาวไป สองร้อยว่ะ โอ้โห เก้าบาทอืมเล่นเบ็ดสามสิบก็เยอะไปนี่ครับ ก็ไม่อยากจะเพิ่มสูงนะ เบ็ดยี่สิบนี่แหละพอดีแล้วเออ มา โอ้โห โอ้โหได้อยู่ยี่สิบบาทอือหือไม่มีห้าขีดว่ะ ได้ไหมอ่าสวยงามครับได้อยู่ขอหนึ่งขีดดิโอเคห้าร้อยสี่สิบไปสวยเอ้ยมันต้องยังสั่นดียังสั่นดีโอ้ยหกร้อยเว้ย เอาดิ โอ้โห เล่นเราโอ้โหตีกลับขึ้นมาได้นิดนึงนะครับโอเค ไป ขอ scatter อีกรอบนึงได้ไหมอ่ะโอ้โหผมว่าแม่งได้ยากอ่ะตามที่บอกไปนะโอเควายสามจังหวะนี้สวยงามครับร้อยสามสองครับพี่น้องอืมนั่นละสี่สิบแปดบาท ต่อโอ้โหเฮียวายไม่ให้ว่ะ โอ้โหขี้งกว่า นี่อุตส่าห์แบบเซียนเจ้าพ่อมาจองเวเลยเนี่ยผมเนี่ยจะบอกให้เด้อพี่น้องโอ้ยไม่ได้เว้า เว้าเล่นได้นี่เว้าของจริงเด้เออนะ <laughs> โอเคสิบห้าบาท โอ้ยมาเพิ่ม bet สามสิบก็แล้วกันนะครับโอ้สิบ auto โอเคจัดไป ลุย อืม เพิ่ม bet บ้าง พอมีคุณทรัพย์แล้วนะครับทุกคน เออนั่นแหละ โอ้ scatter อยู่สายเบิร์ดวะ ขำเอ้ย อืม โอเคหกสิบเก้า อืม เออได้สองจุดอยู่ครับ โอ้โหหนังสือจีนแดงไม่ไม่ให้ว่ะ อ๋อไงดีวะทุกคนโอเค อ่า bet สี่สิบก็แล้วกันนะครับโอเคมาแล้วก็ auto ไปอีกสิบรอบโอเคจัดไป ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแม่งเริ่ม อ่าความความโลภนี่เริ่มเริ่มเข้าทรงแล้วนะทุกคนเออ ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ โอ้ยไม่ไหวว่ะทุกคน เอาไงโอเคมากลับมาสู่ bet ยี่สิบเหมือนเดิมเลยดีกว่านะครับมาสามสิบ auto ไป อืม scatter โอ้โหให้แค่สองตัว มาอืม โอเคสวยงามครับได้อยู่หกสิบสี่จังหวะนี้เออนั่นแหละสามหกสิบ หกสิบสามโอเคสวยงามพี่พี่น้องพ่อพี่น้องโอ้ยนอสี่ร้อยได้อยู่เออจังสั้นละโอ้ยเนาะจะดูดกันอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับ นะ มาเด้สวยงาม อืม ไอชิบหาย ตีขึ้นหลักพันไม่ได้เลยว่ะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ อยู่หลักร้อยอยู่เลยไอ้เวนโอ้โหตั้งแต่แม่ง มันดูดนะทุกคน โอ้โห สองบาทอีกอ่ะเอาเข้าไป โอ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบปะเนี่ย โอเคห้าสิบสองอืมสองร้อยแปดสิบแปดสวยงาม ได้อยู่ อืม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  โอ้ยแม่งเอ้ยขอหน่อยเถอะ scatter นี่อยู่ไหนหมดวะ โอ้ยมาเพิ่ม bet สามสิบเลยแล้วก็ auto ไปสามสิบรอบอืมไป โอ้โห ต้องมาหน่อยดิขนาดนี้แล้วอ่ะเพื่อนโอ้ยอย่าดูดกูขอร้องละไอ้เหี้ย อย่าเลยนะ เฮ้ย โอ้โหแม่งไม่มีไม่มีแบบว่า ไม่มีการลุ้นอะไรเลยอ่ะ เฮียโอเค ได้ไหมมาสวยครับเก้าสิบหกบาท scatter โอ้โหสองร้อยยี่สิบห้าได้อยู่โอเค ให้แค่สองตัวนะครับทุกคน วายสองว่ะจังหวะนี้โอ้ยสวยงาม เออ ได้อยู่ สี่แถวไป โอ้โหเฮียแม่งมีแต่สองตัวโอ้โห มาห้าสิบรอบไปเลยดีกว่าทุกคนรอบนี้มาเออมันต้องได้ดิจังหวะนี้อยู่ข้างบนโอ้ยเฮียอยู่ข้างบนทุกคน โอ้โหเกิน โอ้โห หกสิบบาท เราเพิ่มเบสหนักแล้วนะทุกคนแม่งต้องได้บ้างแล้วแหละ จังหวะเนี้ยไอ้เหี้ย โอ้ มา สามสิบเอ็ดนี่กูโอ้โหนี่ผมอุตส่าห์แบบว่าเพิ่มเบสเยอะแล้วนะแทนที่แบบว่าจะแตกปึ้งป้าปึ้งป้าปึ้งปังอ่ะโอ้ย อ๋อเริ่มหัวร้อนอีกแล้วเดี๋ยวนี่โว้ยมาเลยเถอะ โอเคสวยงามครับร้อยสามเก้าไป ยังไงโอ้โหสามบาท สามบาทน้อยแท้ อืม โห แม่งให้แค่สองตัวว่ะทุกคน แม่งมาอย่างนี้นี่คือแบบว่าแม่งผมนี่ท้อเลยนะเนี่ยเอ้ยมาจังหวะนี้โอเคสวยครับแปดร้อยสิบบาทเอ้ยมันต้องยังสั้นหมาอีกนะโอ้ยพันแปดยัดเค เอาเรื่องเอ้ยมันต้องแบบนี้ดิ โอ้โหเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ โอ้ยยาวไปเพื่อนยาวไปโอ้โหสองพันหกร้อยสามสิบสองเอ้ย มันต้องแบบนี้ดิเพื่อน โอ้โห มาเอาให้หมดครับ เหลืออีกสิบหกสิบกว่า กอโต้เอาให้หมดโอเคสวยขอหนึ่งขีดเพื่อนน้องสามโอ้โหเฮียถ้าเกิดหนึ่งขีดมานี่คือ โอ้โหโอเคหมดครับทุกคน โอ้โหลดเบสหน่อยแล้วกัน มาลุยต่ออีกสักนิดนึง อืมจุ่มจุ้งไป โอ้โห ยังสี่เด้ปิดโอเค โอ้ยทุกคนแม่งผมว่า พอดีกว่าเนอะพอพอดีกว่าแม่งไม่ไปแล้วไม่เล่นแล้ว โอ้โหเดี๋ยวแม่งไม่ได้ดิครับโอเคดีนะเล่นเบสห้าสิบได้กลับคืนมานะครับโอเคเราทุนมา เก้าสิบ เก้าสิบบาทนะครับเออถ้าจำไม่ผิดนะก็ได้ไปที่ สองพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะครับทุกคนก็หลังจากรอบนั้นที่เราเล่นไปเทคนิคออโต้ก็เบิร์ดดากนะครับรอบนี้เรามาย้ำอีกรอบนึงนะครับก็ได้กลับคืนมานะโอเคก็ขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผมได้ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับพี่น้องโอเคสุขดีมีแฮงสุขสุขคนได้สุดเด้อโอเคไปละผมพี่น้องเอ้ยโอ้ยหิวน้ำก็หิวคอก็แห้งโอเคไปละบ๊ายบายเด้อ